สวนสาธารณะและลานกว้างบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์แห่งชาติ Independence Hall สถานที่ประกาศอิสรภาพของสหรัฐ ในนครฟิลาเดลเฟีย เริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติอีกครั้ง หลังผ่านพ้นการเป็นเจ้าภาพจัดการโต้อภิปราย หรือดีเบต ชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐ ระหว่างรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริส ตัวแทนจากพรรคเดโมแครต และอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ตัวแทนจากพรรครีพับลิกัน ที่ยกระดับความเข้มข้นและความคึกคัก ผ่านกิจกรรมทางการเมืองทั่วนครฟิลาเดลเฟียที่สัมผัสได้เกือบทุกแห่ง
การที่เขามาดีเบตในเพนซิลเวเนียโดยเฉพาะในฟิลาเดลเฟียเนี่ยก็คิดว่าทำให้คนในรัฐก็ตื่นเต้นเองอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในรอบๆเพนรอบๆฟิลาเดลเฟียนะคะก็ก็เห็นมีเพื่อนๆหลายคนเหมือนกันที่ให้ความสนใจแบบรู้สึกตื่นเต้นที่เขามาที่เขามาในเมืองอะค่ะ
มายาแคลร์อาภรณ์สุวรรณ ชาวเชื้อสายไทยในนครฟิลาเดลเฟีย บอกกับ VOA Thai ถึงบรรยากาศความคึกคักที่เพิ่มมากขึ้น ในช่วงการจัดดีเบตภายในอดีตนครหลวงของสหรัฐครั้งนี้ รวมไปถึงความเข้มข้นและอุณหภูมิทางการเมืองในรัฐเพนซิลเวเนีย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรัฐสมรภูมิในการชิงตำแหน่งผู้นำสหรัฐ
ถ้าใครที่ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าจะโหวตให้ทรัมป์หรือว่าจะโหวตให้คามาลาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่ไม่ไม่สนใจว่าว่าการพูดคุยเขาเป็นยังไงว่าการตอบคำถามเป็นยังไงไม่ว่าผลดีเบตจะออกมายังไงอ่ะเขาก็เลือกของเขาอยู่แล้วก็ก็คิดว่าเขามีมี fanbase ที่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันส่วนตัวก็รู้สึกว่ามีคนที่ไม่ค่อยแน่ใจอยู่หลายคนนะคะยิ่งยิ่งช่วงรับสี่สี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่าหลายๆคนความคิดเห็นทางการเมืองด้วยสิ่งแวดล้อมต่างๆที่มีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นใหม่มาเรื่อยๆเนี่ยคิดว่าหลายๆคนก็คง งงๆอยู่เหมือนกันว่าหรือไม่ค่อยมั่นใจว่าอยากเลือกเลือกฝั่งไหนอะค่ะคิดว่าก็คิดว่าผลคิดว่าการดีเบตเนี่ยก็ยังมีผลต่อการ การไปโหวตของคนอยู่หรือว่ามีผลต่อความมั่นใจของคนอยู่ค่ะ
ความตื่นตัวของชาวเมืองฟิลาเดลเฟียสัมผัสได้ชัดเจนในค่ำคืนของการจัดดีเบต เมื่อองค์กรเอกชน ร้านอาหาร รวมทั้งสถาบันการศึกษาหลายแห่ง ต่างร่วมจัดกิจกรรมรับชมการถ่ายทอดสด หรือ Debate Watch Party ที่เปิดให้ผู้สนใจเข้าร่วมสังเกตการณ์และสัมผัสกิจกรรมทางการเมืองอย่างใกล้ชิด เช่นเดียวกับที่มหาวิทยาลัย Temple University ใจกลางนครฟิลาเดลเฟีย ที่เปิดให้นักศึกษาและบุคลากรมหาวิทยาลัย ร่วมติดตามการดีเบตผ่านจอถ่ายทอดสดภายใน Tomlinson Theater เพื่อเปิดโอกาสการมีส่วนร่วมสังเกตการณ์ทางการเมือง และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเชิงวิชาการระหว่างกัน
Because it teaches them about the role that they can play in making democracy work. I mean, I think that sometimes we have to kind of make sure that they folks feel empowered.
เดวิด บ ราวน์ ผู้ช่วยคณบดีจาก Klein College of Media and Communication Temple University บอกว่า
And I know that they're probably getting students who are already thinking that they can make an impact, but it's even more powerful when other students see others.
การจัด กิจกรรมในลักษณะนี้มีส่วนส่งเสริมการเรียนรู้บทบาทในกระบวนการทางประชาธิปไตย ที่ให้นักศึกษาได้เข้าถึงและสัมผัสถึงพลังทางการเมือง และร่วมสร้างผลกระทบหรือ Impact ในนโยบายด้านต่างๆได้ หากทุกคนเข้าถึงและมีส่วนอย่างแท้จริง
The difference is the reactions. You know, everybody's reacting pretty much at the same time in similar ways. So it's kind of like a community feeling like, oh, we, we are all looking at
ลาลาจอห์นสัน นักศึกษาวารสาร ศาสตร์ Temple University บอกกับ VOA Thai ว่า ความแตกต่างในการเข้าร่วมกิจกรรม Watch Party กับการชมอยู่ที่บ้านเฉยๆ คือการได้สัมผัสปฏิกิริยาของผู้คนระหว่างการดีเบต ทั้งเนื้อหาด้านนโยบายต่างๆ ลักษณะท่าทาง และการใช้คำพูดของแคนดิเดต ที่สามารถนำมาแลกเปลี่ยน พูดคุยวิเคราะห์เชิงการเมืองระหว่างกันได้ต่อเนื่อง
On this debate specifically, I was looking for something more in relation to Gaza for Kamala Harris.
ด้านจาเลียม
Unfortunately,
ฮัตตัน นักศึกษาวารสารศาสตร์ Temple University บอกว่า เขาให้ความสนใจเป็นพิเศษในนโยบายการจัดการความรุนแรงในฉนวนกาซาจากรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริส โดยหวังว่าเธอน่าจะสามารถทำได้มากกว่านี้ในการช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนจากการดีเบตในครั้งนี้
Yeah, well, I think that we are on a very liberal campus, so you're only really gonna get like one side of.
อันฟริซา บลูมินา นักศึกษาจาก Temple University บอกว่า ดูจะไม่ค่อยน่าแปลกใจนัก ที่การจัดกิจกรรมติดตามชมดีเบตหรือ Watch Party ในรั้วมหาวิทยาลัย จะได้ยินเสียงผู้คนสนับสนุนคามาลาแฮร์ริสมากกว่า แต่หากเดินทางออกนอกเมืองฟิลาเดลเฟีย หรือเข้าไปชมในสถานที่จัดชมดีเบตอื่นๆ ที่มีผู้สนับสนุนทรัมป์ ผู้คนก็อาจจะมีปฏิกิริยาการรับชมที่แตกต่างออกไป
Yes, I have recently turned eighteen and I am excited to vote.
ด้านโรรันสตริน นักศึกษาวัย สิบแปด ปีที่กำลังจะได้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งครั้งแรกบอกว่า เขาตื่นเต้นที่จะได้ไปเลือกตั้งครั้งแรก เขาบอกด้วยว่าสิทธิในการลงคะแนนเสียงมีความสำคัญมาก และถือว่าเป็นส่วนสำคัญของระบอบประชาธิปไตยในอเมริกา และต้องการให้เสียงของเขามีความหมายกับการเลือกตั้งครั้งนี้
My right to vote is very important. I find myself as an integral part in America's uh, democracy. I want to be heard.
เช่นเดียวกับเรย์ เอฟสไตน์ นักศึกษาวารสารศาสตร์จาก Temple University บอกว่าในมุมมองของเธอแล้ว การดีเบตครั้งนี้ คามาลา แฮร์ริส ทำได้ดีกว่าเข้าถึง
To touch into. And I think Biden had lost a lot of support, especially from students, which is why it's so important to have these spaces right now where we can see somebody who is coherent, who is articulate, who relates to young voters and addresses their issues and talks about debt.
และรู้สึก ร่วมกับคน รุ่นใหม่ได้มากกว่า ในภาพรวมของการชมดีเบตที่ Temple University มีการสำรวจความคิดเห็นจากผู้ร่วมชม พบว่าเสียงส่วนใหญ่ซึ่งเป็นนักศึกษามองว่าคามาลา แฮร์ริสทำได้ดีกว่าโดนัลด์ทรัมป์ในการโต้อภิปรายครั้งนี้ ด้วยเหตุผลจากเนื้อหาการตอบคำถาม นโยบายที่เข้าถึงเชื่อมโยงกับคนรุ่นใหม่ได้มากกว่า ข้อมูลจาก Tufts University Tisch College ระบุว่าในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐปี สองพันยี่สิบสี่ นี้จะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกหรือ First Time Voters ที่เพิ่งจะมีอายุครบ สิบแปด ปีประมาณ แปด ล้านคน ขณะเดียวกันจำนวนกลุ่มประชากรในรุ่น Gen Z หรือกลุ่มคนหนุ่มสาวอายุไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด ปี ที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้ มีจำนวนรวมแล้วประมาณ สี่สิบเอ็ด ล้านคน นอกจากนี้ข้อมูลยังพบว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคนรุ่นใหม่มีความตื่นตัวที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในการเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมา นักวิเคราะห์เชื่อว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่เหล่านี้อาจจะสร้างความแตกต่างในการเลือกตั้งประธานาธิบดี และจะมีส่วนสำคัญในการชี้ชะตาผลการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนนี้ พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานจากนครฟิลาเดลเฟียครับ